โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับ ซี พี หนึ่งศูนย์สี่ คนเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่กับ Minecraft นะ แล้วก็กินข้าวไปด้วยนะครับ บางคนอาจจะถามว่า ทำไมไม่กินข้าวมันเสร็จก่อน แล้วค่อยมาถ่าย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมมา โอ้ย โอเค ตอนนี้กลับมาแล้วนะผม <gasps> อุ้ย ไม่แตกวะ ชิบหายแล้ว เอาออกไกลๆก่อนนะ แต่ไมค์มันลั่น ลั่นมันเนี่ยสวย ไม่ใช่แค่สวยนะ โคตรสวย ต้องมานั่งแก้ของแก้คลิปใหม่ เดี๋ยวผม ก็เมื่อกี้ไป test เอ่อ หลายอย่างมานะครับ ก็น่าจะ work แล้วแหละนะ สำหรับเรื่อง mod นะ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมถึงมีแมวอยู่ ก็คือไม่อยากให้มันแบบว่า เห็นปะอ่า นี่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 พอเลื่อนเมาส์มันก็จะตามมา เออ คือไม่อยากให้มันว่างให้มันโล่งอ่ะ เออ ก็เลยแบบ เออ เอามาใส่เหอะ ไม่เสียหายอะไร ด้าน speed เนี่ย ปรับเหมือนเดิมเลยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อุ้ย เชี่ยแม่ง หนักไปไหนเนี่ยนึง มาตรงนี้ Entity Cramming ทรับฮาน่าฮ่า ไปครับผม รออยู่ๆเลยครับ คนดี จริงมัน มันรอแป๊บเดียว มันโหลด คือแบบเวอร์ชันใหม่คือโหลด map ไวมาก เห็นไหม เออ ก็ลง mod biome มาไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม เมื่อกี้เห็น ก่อนหน้านี้เห็นอยู่ แต่ไม่รู้ครั้งนี้จะมีไหมนะ ไม่รู้ว่าต้องเดินต่อไปยังไงก็มีอยู่แล้วแหละนะครับ แต่รอ map โหลดกันนะ อาจจะมีการกระตุกบ้างนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะ เห็นป่ะ อ่ะ เดี๋ยวโยกเมาส์ให้ดู โห ทำไมพอโยกครั้งนี้แม่งแบบ อ๋อ เมาส์มันแบบ เหมือนว่ามันทู่ๆ เห็นป่ะ ตอนหันอะไรเงี้ย มันเป็นเพราะว่า เราหันจอในเกมนี่แหละ มันก็เลยเป็นอย่างงี้นะครับ อย่าไปสนใจมันเลยนะ เมาส์อาจจะสั่นนิดนึง อ่า ได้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  <laughs> เป็นยาวอ่ะ เดี๋ยวผม มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะมีแบบสตาร์ท เอ่อ มันจะมีแบบ เป็นแบบอะไรวะ เซตเริ่มต้นนะ เออ เริ่มต้นมาก็จะมีคงมีของให้เลยนะ ก็ขออนุญาตในส่วนนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้แบบสบายๆหน่อย คือไม่อยากให้ตัวเองแบบลำบงลำบากอะไรปะ เออ เอาตัวเองมาลำบากทำไม ก็ช่วงนี้ก็คีย์บอร์ดก็พังอีกนะ มัน มันเชิงพังได้ป่าวะ เอส ซี กดไม่ได้ แค่นั้นเลย กดได้นะ แต่ต้องกด กดย้ำๆหน่อย ตอนแรกมันก็ไม่เป็น แล้วมันก็เป็น แล้ว พอเสียบเข้าใหม่ มันก็ไม่เป็น สักพักหนึ่งมันก็เป็น มันเป็นไบโพล่าเหรอวะ ไม่เข้าใจ อุ๊ย เลือดแตกอ่ะ เออ แบบแตกเลย แบบไส้แตกเลยเมื่อกี้ โอเคมา ครับ ต่อ ฟึบฟึบ อ่า ได้ละ ทำไงต่อ ทำไงต่อ ติ๊กตอก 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 โถ ไม่รีบตอบล่ะ เออ เว้ย นะครับ craft เป็นนี่ครับ wooden pickaxe เออ pickaxe แบบไม้โง่นึงนะครับ ชีวิตคนเราก็อย่างนี้แหละ ครับ craft เสร็จแล้วก็โยนแม่งทิ้งไปนะครับ แล้วก็ craft ใหม่อันหนึ่งเป็น stone pickaxe นะ craft stone pickaxe เสร็จก็ ค่าเป็นอ่า stone axe นะครับ stone axe axe stone axe stone axe อะไรมันน่าจะ stone axe แหละ เออ น่าจะอ่านงี้ หรือว่าเราโง่อังกฤษก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค อ่า แล้วก็ทำเป็น torch นะครับ โอเค แค่นี้ก็สว่างแล้ว แค่นั้นแหละ ชีวิตชีวิตมันก็ง่ายขนาดนี้ กูถามจริงมันจะร้องทำไมวะฮะ คือไม่มีอะไรทำเหรอฮะ มันน่ารำคาญเว้ยคือมาร้องอย่างเงี้ย คือเองทำเพื่ออะไรวะฮะ ไปนั่งคงนั่งขุดตรงนี้ไปเนี่ย เราสร้างบ้านแถวนี้ก็ได้นะ เห็นป่ะ มันมีอะไรอ่ะ นี่ มันมีมหาสมุทรเว้ย คือมหาสมุทรเนี่ยมันจะช่วยให้เราทำฟาร์มได้แบบคุณภาพขึ้นนะ ก็เป็นฟาร์มพวกฟาร์มพวกอะไรอะ ฟาร์มมงฟาร์มมอนอะไรเงี้ย เออ มันสบาย แบบสบายเอ๋เลยอะ เออ ดีอะ พูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ แม่งบ้าที่ไหน ไป แล้วก็คราฟไป แค่นั้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องขุดหินมาประมาณให้ได้แปดอันนะครับ ก็คือขุดอีกสองอัน อีกหนึ่งอันจบแค่นั้นแหละ เอาอีกยังไม่ถึงเอา เอาขุดอีกสองอัน ลูกกิ้งเมาส์ก็เสียนะครับ ลืมบอก ก็ใครอยากสนับสนุนนะครับ กดติดตาม กดถูกใจพอนะครับ เดี๋ยวไปทำงานเก็บเงินเองนะครับ ไม่ต้องห่วง ถามว่าอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ครับ ทุกวันนี้จะผูกคออยู่แล้ว ไปครับทุกคน ลงล่างกัน ลงล่างเนี่ยชิลแล้ว คือชีวิตนี้ อ๋อ อ๋อ มันทำทำไมอ่ะ อ้าว เอ้า แม่ง เกินไปละไอ้หมอนี่ ไปครับ ถือเลย พร้อมสู้ อย่านะเว้ยเนี่ยนะเว้ย ยิงกันเองเลย อ๋องไง อ๋องไง เรียบร้อยโดน ยิงกันเองสิ เอ้า นี่ดวงดีเนาะ โอ้โห แม่งเอ้ย ญาติใครวะเนี่ย มาเต็มเลย เอามันเอ๋ออะไรน่ะนะ โอ้ โอ้โห เสียงแม่งโคตรแสบหู เออ ตายแหละไม่ตายแหละมึงวันเนี้ย โดน โดนมึง อุ้ย โอ้โห ลืม ผิดจังหวะนิดหน่อย อย่าเสี่ยงครับ ใจเย็น โห เสียงเกมค่อนข้างแสบหูนะครับ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตลดนะครับ คือแบบกระเสียงมันกระแทกหูมากอะ หัวเกือบ หูเกือบบอดอะ อะ เมื่อกี้ เอา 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 ทำทำไมวะเมื่อกี้ คือหูเกือบบอดอะ คิดเอา เออ อ้าว ทำไมเป็นงั้นวะ เหนื่อยเหนื่อยนะ เออ จริงๆ ยูทูบเบอร์แม่งเหนื่อยชิบหายเลย คือการทำคลิปแต่อย่างเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยนะ เออ ผมก็เลยแบบไปหาอย่างอื่นทำบ้างนะครับ ชีวิตจะได้แบบปกติเหมือนคนอื่น เอาจริงเดี๋ยวนี้ก็มีความคิดที่จะสอบตำรวจแล้วนะเว้ย เออ ไม่รู้อะไรบันดลบันดาลใจให้ไปอยากเป็นตำรวจนะฮะ คือไปฝึกงานกับพวกพี่แกนี่แหละ พวกตำรวจตำรวจเงี้ยไปฝึกงานพวกพี่แกมัน happy มันสนุกดีนะครับ ก็เลยแบบ อยากลองเป็นบ้างนะ แต่ก็ต้องเลือกให้ถูกด้วยนะว่าจะเป็นสายไหนอะไรเงี้ย เออ มันก็มีหลายสาย แต่ช่างมันครับผม เราเล่น Minecraft ก็พูด Minecraft ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องอนาคต เพราะว่าอนาคตตอนนี้เรายังไงก็ได้ คือ ควรคิดไว้ก่อนอาจดีแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ขอแบบปล่อยจอยก่อน คือคิดมันเหนื่อยมากแล้ว ก็เลยมานั่งทำคลิปนี่แหละ เออ แล้วเดี๋ยวทำงานค้างรายงานต่อนะครับ คือต้องส่งก่อนวันที่ยี่สิบสี่ แล้ววันนี้แม่งที่วันที่ยี่สิบแม่งเหลืออีกสี่วันเนี่ย deadline แต่เราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ชิล เออ ก็ ก็วางๆจบแค่นั้นแหละ ส่งรายงานส่งฝึกงานเสร็จเลยจบ แค่นั้น คือใช้ชีวิตแบบอินดี้ อินดี้ ชิลๆแบบสบาย อ้าย กูตก เออ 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 เจ็บ เจ็บ อุ้ย เออ ไอ้ยะ อัวไม่อยากเชื่อเลย อ้าว ร้องเลย ร้องเลย เจ็บคอว่ะ ทำเสียงอ้าวเมื่อกี้ มาครับ เต้าอ้วน โอ้โห แม่งอยู่กันลืมเลย ทีนี้มันก็จะตีกันเองแล้วครับทุกคน เป็นเรื่องดีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เออ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไง ใครจะชนะ ปุ๊บ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลยละกัน ขออนุญาตเลยละกัน ขอลุยนะ ขอลุยนะ เออ มันก็ยิงให้มันโดนมาสิ เออ เอาให้โดนมัน เออ ตีกันไป เออ อืม อุ้ย สาระ กูจะตายจริง กูปล่อยนี่คือกูตายแล้วนะ เออ กูไปเร็วเหี้ย เอ้ย อุ้ย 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 กูจะตายจริง แม่ง เป็นไปพวกนี้ อะ ซ่าเหรอฮะ เพื่อนเล่นเหรอ เพื่อนเล่นเหรอฮะ อืม เพื่อนเล่นเหรอฮะ ฮะ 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 อือ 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 เอา อือ อือ เข้าใจหรือยังล่ะ ความชิลเนี่ย เฮ้ย ชีวิตนี้มันดีจริงๆครับทุกคน แม่ โอ้โห วางครับวาง หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรเข้าหลังนะ คุณขอแค่นี้แหละ ไม่แย่ ไม่ ไม่ขออะไรมากเลย อย่าเข้าหลังพอนะ คุณตกใจนะ นี่อ่ะมันเตรียมละ จริงๆมันเตรียมพร้อมแล้วนะ รู้ ระเบิดสิ ก็แค่เนี้ย ยากอะไรวะน้องฮะ มันยากอะไรฮะ มันยากอะไรฮะ พอเหอะน้องเอ้ย ไว้ก่อนเลยตรงนี้ พี่จะไปขุดเหล็กนะน้อง คือพาร์ทนี้เราแบบว่าอยากได้ full option ไง เข้าใจปะ โอ้โห สุดยอดครับ เหล็กเริ่มมาวาจาเริ่มเปลี่ยนไง นี่ครับทุกคน อยู่กับเหล็กนะครับ แล้วก็แร่ copper นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอัปเดตมาใหม่ให้เราสามารถสร้างหรือ craft เป็นสิ่งของได้แล้ว เราก็ยังมองมันเป็นสิ่งของที่ไร้ค่าเหมือนเดิมนะครับ คือแม่งเปลืองอ่ะ เข้าใจปะเออ แม่งแบบ อย่างเปลือง มันจะฆ่ามันทำไมเว้ย เออ ไป วางนี่ไปสองอันครับผม แล้วก็ยัดหินเข้าไปปึ๊บ อ่า ยัดเข้าไป รอครับผม แค่นั้นเลยรอไป รอยาวๆไป ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ คือเราเนี่ยจะ craft เป็น blast furnace นะครับ ให้มันแบบว่าเผาไวยิ่งขึ้น ซึ่งมันดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดมือถือก่อนนะครับ ช่วงนี้สมาธิสั้น เอาได้แล้วเนี่ย ชิบหายแล้วครับ แบบเผามาเกินไม่เป็นไร ส่งไป ชิวๆนะ รอได้ชิวๆยาวๆแบบรอได้แบบยาวๆเราไม่รีบจ้าเออไม่รีบเลยเฮ้ยดีคนดีคัมโบเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ โอเค แล้วก็ craft เป็น blast furnace นะครับ แล้วก็วาง smooth stone เข้าไป วางเหล็กที่เผาแม่งเลย เผาแร่มาแล้วนะก็กลายเป็น blast furnace นะครับ แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว เออ เดี๋ยวรอมันก่อนก็ได้ ไม่ต้องห่วง คือเราลงยาวๆอ่ะ part เนี้ย คือ ไม่รู้อ่ะ ผมจะพยายามลงให้มันเยอะๆแล้วกัน ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ถ่ายกี่นาทีกี่ชั่วโมง คือไม่อยากถ่ายถึงถึงถึงแบบเออเออบ้าสบายให้นานให้ชัวให้วูชาฮ่าโอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะพยายามออกไปจากที่นี่ให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้โดนเหล็กดูดนะครับ โอ้ยทุกคนผมโดนเหล็กดูดครับ อุ้ย ผมหยุดไม่ได้เลย อู้คน หยุดไม่ได้ครับ ผมหยุดไม่ได้ ผมหยุดขุดมันไม่ได้เลย มันดูดผม โอ้ยทุกคน นี่คือแรงธาตุนิวตัน สโมกี้ไบท์ สไปซี่ เอ็กโคนอล มันดึงดูดผมครับ ทุกคน ถ้ามันดึงดูดผม โห ทุกคน lapis ครับ โอ้ย ผมโดน lapis ดูด โอ้โห แม่งติงตองนะเว้ยจริงๆอ่ะ คืออย่าทำตามนะ คือพอติงตองไปแล้วโตมันแบบ พอโตไปแล้วมันจะเอ๋อนะครับ อันนี้พูดเรื่องจริงครับ คือความเป็นพ่อ ความเป็นคน เอ้ย ความเป็นพ่อคนเนี่ยแม่งจะหายไปเลยนะ มันจะติงตองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นนะครับ ต้องใจเย็นนะ เออ เวลาใช้ชีวิตอะไรเงี้ยต้องคิดดีๆนะ เวลาจะทำอะไร ไม่งั้นจะเป็นแบบผมนะ คือผมมีลูกอยู่แล้วนะ เผื่อใครไม่รู้ คือผมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ผมเลี้ยงลูกชื่อว่ามาร์ตินนะครับ เออ เป็นตุ๊กตาหมาโง่ๆนี่แหละครับ แฟนเก่าเอาไว้ให้นะครับ มาครับ ระเบิดสิ เฮ้ย แม่งไม่ระเบิดที เอาโอ้โห โห มัน โอ้โห มันวางแผนนี่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้มอนมันมีวางพงวางแผนมันเก่งนะ เออ ว่าไปนั่น เฮ้ย มึงสุดว่ะ เฮ้ย สุดเกินน้องชายพี่ โอ้โห เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือมันตั้งใจทำอยู่แล้วผมเห็นนะ เมื่อกี้มัน มันมองไปทางการ์เด้น เอ้ย มันชื่ออะไรวะ บอกเนี้ยผมลืมละ มันชื่อ มันชื่อ ขอดูก่อนลืมชื่อละ เอ้า มากลายเป็นฟินทำไมล่ะ เฮ้ย เอ้า อ๋อ นี่ไงมาละ กลายเป็น gravel เออเนี่ย gravel นะ คือผมเห็นมันมอง gravel ไง มึงทำทำไมวะเฮ้ย โอ้โห ทุกคนครับ เราลงมา ลึกมากๆ ไม่รู้จะได้เพชรไหม คือถ้าได้เพชรนี่คือแปลกนะครับ ไม่แปลกเว้ย ระดับเรายังไงก็ต้องได้อยู่แล้ว มีกี่อันครับ มีกี่อัน ขอเคลียร์ตัวข้างหน้าก่อน รู้สึกว่า น่าจะบ้องเท่งเลยก่อน มาดิ โหว่าแล้วเมื่อกี้เห็นนะ เออผมเห็นมันไง ผมเลยไม่เดินเข้าไปใกล้ ขอสักสามก้อนพอ ลูกพี่เอางี้จริงเหรอ สามก้อนเหอะ โหเกมแม่งใจร้ายว่ะ ไว้เป็นไรครับ ขออีกสามพอ ขออีกสามแค่นั้นแหละจบเลย ขออีกสามเรื่องจบ เรื่องจบนะ ขออีกสามอันเรื่องจบเลย คือแบบไอ้เรื่องที่ระเบิดใส่เมื่อกี้นี่คือเรื่องจบนะครับ ขออนุญาตเลย ใช้เนื้อซอมบี้ประทังชีวิตไปก่อนนะครับตอนนี้ ปาไฟลงไปนะครับ เช็คดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็คือเป็นอีกทริคหนึ่งของการเอาชีวิตรอดนะ เออนะไหมครับเนี่ยคุณรู้ไว้ คนดี คนดีคอมโบโอ้ย เดี๋ยวนี้มันหลอกล่อให้ยิงเองไม่ได้หรอวะ ฉลาดขึ้นนะเนี่ย เอ ไอ เออ เรียบร้อย ปล่อยมันยิงกันไปครับ ใครชนะก็รอดแค่นั้น ใครจะตายก่อน เอ้า เออ เจ็บ แค่นั้นแหละนะครับ นี่คือทริคในการต่อสู้แบบง่ายๆเลยกับ skeleton ถ้าสู้ไม่ไหวแล้ว โอ้โห แม่งมาอีกแล้ว แล้วก็มีทริคหนึ่งครับ ง่ายๆ คือวิ่งสลับซ้ายขวาแบบนี้ ฟึบ ฟึบ wind walk มาครับ นี่ นี่ อุ้ยเหี้ยมันไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว วิ่งแบบนี้ก็ได้นะ แล้วค่อยสับไปแบบเนี้ย เออ ก็ใช้ขวานตีเอานะ ถ้าเป็นใน Java ถ้าเป็นใน Bedrock ก็ตีรัวๆใส่มันไปก็จบแล้ว อืม โห อันเดียวเองเหรอวะลูกพี่ ชิบหายละ ทำไมถ้ำนี้มันจนจังวะเฮ้ย มีอะไรไหมวะข้างหน้าเนี่ย คืออยากได้เพชรสักห้าก้อน เออ ขึ้นขึ้นไปห้าก้อนนี่คือเรื่องจบเลยนะ ห้าก้อนเรื่องจบแค่นั้นแหละไป ให้ไฟไปนำทางครับผม เฮ้ย เออ เรียบร้อยโดนแค่นั้นแหละ ตามนั้น เออ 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 เฮ้ย นี่ครับ เจอเพชรละ คือชิลละ เตรียมตัวขึ้นเลยครับ ปักฟงปักไฟเอาไว้ให้เรียบร้อยครับ ผมโดนของสิ่งของในถ้ำดูดอยู่ครับทุกคนตอนนี้ โอ้โห เยอะมากๆ เยอะมาก โอ้โห กูจะตาย กูจะตายก่อน กูจะตายก่อน เยอะมากๆ มันเยอะมากๆ เยอะมากๆเลย โอ้โห เยอะมากๆเลยครับ โอ้ย เหี้ยต้องระวังนะครับ เดินทางวันนี้ ไป ป้องกันด่วนเลย โลด่วน ต้องระวังหน้าพะวงหลังเนี่ย แม่งเอ้ย โอ้โห แม่งกระโดดใส่อย่างเดียวเลย อือ พ่อเป็น free runner เหรอ ฮะ เรียบร้อยครับ แค่นั้นแหละ เราก็ได้ของมาก็ขุดไปเลยครับ ชิวๆ คือถ้าใครแบบว่าขุดไปวางท็อตไปอะไรเงี้ย ผมว่ารอดยากนะ ถ้าเป็นในถ้ำแบบกว้างๆอย่างนี้คือมัน มันเยอะอะ เพราะฉะนั้นก็ไล่วางท็อตไปแล้วค่อยสู้มันจะดีกว่าเยอะนะครับ มันจะได้แบบไม่เกิดเพิ่มนะ ถ้าได้ยินเสียงลมอันนี้ขออภัยนะครับ คือแบบช่วงนี้มันอ้วนไง มันถอนหายใจบ่อย ไม่ได้เครียดนะครับ คือมันถอนหายใจจนอ้วนนะแค่นั้น ทำไมมันเหนื่อยๆ พูดมันเหนื่อยๆอะไรเงี้ย พูดมันเหนื่อยไม่แปลกหรอก แม่งพูดไปพูดแบบพูดเร็วชิบหาย คือแบบเหมือนไม่เคยพูดมาก่อนนะ เออ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราตอนนี้เราใกล้เสร็จแล้วนะ ก็อดทนกันนิดนึง เดี๋ยวจะได้ออกข้างนอกกันแล้ว โลกภายนอกก็รอเราอยู่ โอเคคนดี จริงๆก็อยากลงไปนะ เพราะว่ามันควรจะมีอะไรให้มากกว่านี้ แต่ว่า อู้ เจอแล้วครับผมทุกคน ไปครับ เราโดนเพชรดึงดูดทุกคนครับ เราโดนเพชรดึงดูด ทำไงครับ วิธีแก้นะครับ ก็คือไปขุดแม่งเลยนะครับ แล้วก็ระวังหน้าพะวงหลังด้วยนะ คืออย่าประมาทนะ คือเราเก่งก็จริง แต่ว่าคนพลาดก็มีเยอะแยะนะครับ เคยดูคนเล่น Minecraft Hardcore ห้าปีไหม แล้วมันพลาดเพราะโดนซอมบี้โง่ๆตีตาย นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ เออ โห แม่งของแม่งดึงดูดชิบหาย แต่ว่าโลภมากลาภหายครับ อันนี้เรื่องจริงนะสำหรับเกม Minecraft นะ ถ้าแบบของไม่ดีพอนี่โลภมากลาภหาย อันนี้เรื่องจริง เพราะฉะนั้นอย่าโลภนะครับ อย่าโลภ อะไรที่มีก็ขุดๆไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวออกเลย เพราะว่าอาหารเราก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะ คือชีวิตนี้คือต้องระวังอ่ะ คือเดินมั่วเดินโง่ไม่ได้เลย ผมไม่รู้ว่าผมจะโดนสเกลตรงนั้นสอยไหมนะ เราก็จะพยายามนะครับ ทำให้ตัวให้เงียบๆ แล้วก็ไม่เป็นจุดเด่น โอเคทุกคนตอนนี้ผมเห็นเพชร ไม่ใช่มันคือซอมบี้นี่หว่า ค่อยๆขุดนะครับ อย่าให้มันเห็น พุทธังบังตา พุทธังบังตา เห็นไหม มันไม่เห็นแล้วแค่นั้นแหละ ปล่อยจอยเลย อุ้ยคราวนี้มันได้เยอะว่ะ โอ้โห ไปครับทุกคน อุ้ย อุ้ย เยอะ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  ป้องกันไว้ด้วยนะครับ ขุดไปต่อ หุ้ย นี่มันมาแล้ว มันมาแล้ว ยังครับ ยัง อย่าเพิ่ง เอ้ย เฮ้ย ยัง ยัง เออ ตกไปตายอย่างเดียวครับผมแค่นั้นเลย คือตกพื้นไม่ตายหรอกแต่ตกลาวาเนี่ยตายแน่เลย ดีๆครับผม อ่าแค่นั้นแหละนี่ครับ step ชิวๆ step easy นะเดี๋ยวไปหัดหาใช้กันนะครับแม่งรออยู่ด้านในป่ะเนี่ยคือถ้าเราไม่ปักไฟเนี่ยโดนจริงตายหาแน่เลย อืม ตามนั้นครับผมชีวิตนี้คนเรามันก็ไม่มีอะไรที่มันยากนะครับ I am Venom ตาตาโอ้โห โอ้โหทุกคน โอ้ย นี่คือท้องฟ้านะครับแห่งความ สดใสและอิสระมากมายนะครับที่เราจะได้เจอใน part ต่างๆโอเค เรามาถึงอุ้ยอุ้ยเชี่ยจะตายจริง โอ้ เรามาถึงเอ่อช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับก็จำเป็นมากๆสำหรับการทำคลิปนะในแต่ละคลิปเนี่ยคือมันจำเป็นจริงๆเว้ยเออ ผมเห็นนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงผมบายเบบี้อ้าอุ้ยเหี้ยเกือบไม่ทันเกือบตายเมื่อกี้ มาน้องคนดีคนดีคนดีคอมโบคนดีคอมโบคนดีคอมโบ ไปครับไล่สับหมูครับผม ก็นั่นแหละครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ซีพีไก่ด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ อือ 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 ไปครับ อือ โห อือ ก็เดี๋ยวเราจะเนี่ยหลังจากจบคลิปเนี่ยเราจะพายเรือไปหาพื้นที่บ้านดีๆนะครับแล้วก็เก็บของเก็บของนิดๆหน่อยๆไป นะโอเคก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากกด subscribe นะครับกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย see you again คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม see you again เจอกันจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ยลืม เวลาเราปิดคลิปเนี่ยช่องเราเนี่ยจะพูดคำว่าจ้าเน่นะครับบ๊ายบายเออแค่นั้นจบแค่นั้นเจอกัน เอาเฮียกดปิดคลิปยังไงวะ อ๋อต้องกดเลื่อนเมาส์ไปอย่างนี้ว่ะไปครับเห็นไหมเห็นเมาส์ไหมนี่แมวมันเลื่อนปุ่มน้องยังไม่กดอีกเหรอไลค์อ่ะกด กด กูบอกให้มึงกด